สวัสดียามเช้าค่ะทุกท่านคลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หลายพื้นที่ยังคงมีสภาพอากาศที่หนาวเย็นนะคะขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นค่ะเดี๋ยวจะไม่สบายเอานะเรามาเช็คฝนฟ้าอากาศประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า กันเลยวันนี้ประเทศไทยจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนนั่นเองค่ะในขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบนประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยค่ะรวมทั้งระวังอันตรายจากอัคคีภัยเนื่องจากสภาพอากาศแห้งและลมแรงมาเช็คในส่วนของภาคใต้กันหน่อยค่ะภาคใต้จะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งบางพื้นที่ เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอ่อนปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังเช็คฝุ่นละอองค่ะฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมากเนื่องจากการระบายอากาศ ไม่ค่อยดีนะคะยังไงสวมใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านค่ะอัปเดตฝนฟ้าอากาศทีละภาคกันเลยภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวและมีหมอกในตอนเช้ามีหมอกหนาบางพื้นที่เน้นทางตอนบนของภาคและจะมีฝนเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ องศาเซลเซียสภาคกลางจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะภาคอีสานจะมีอากาศเย็นถึงหนาวและมีหมอกในตอนเช้าจะมีหมอกหนาบางพื้นที่อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด สิบห้า องศาเซลเซียสภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่มีฝนเล็กน้อยตามแนวชายฝั่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนบนจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและจะมีฝนเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้า องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งอันดามันตอนบนจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าจะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสกรุงเทพและปริมณฑลจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะมาดูในส่วนของคลื่นลมนะคะทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรอ่าวไทยทางตอนบนคลื่นสูง ต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ตอนล่างคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ อัปเดตฝนฟ้าอากาศให้ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า มกราคม หกเก้า ค่ะ สิบแปดถึงสิบเก้า มกราคม หกเก้า สภาพอากาศก็ยังจะคล้ายๆวันที่ สิบเจ็ด อยู่นะคะ ประเทศไทยจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่ แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยนั่นเอง ในขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบน ประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเล็กน้อยค่ะ ยังไงดูแลสุขภาพคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ